ราศีเมษ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีเมษคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีเมษเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ดาวเสาร์นะคะจะย้ายจากราศีมังกรนะคะเข้าสู่ราศีกุมในภพลาภะ ส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะเดิมของคุณนะคะ ตอนนี้ก็ได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ ลาภะนะคะเป็นภพแห่งโชคลาภความสำเร็จ เมื่อดาวเสาร์ดาวดวงใหญ่นะคะ ย้ายเข้ามาอยู่ในภพลาภะก็หมายความว่า จากนี้ไปชาวราศีเมษคุณมีเกณฑ์จะได้รับลาภผลนะคะ ครั้งใหญ่ในชีวิต หลายคนคุณจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยมี หรือว่าหากมีอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้น ดาวเสาร์ย้ายราศีในครั้งนี้นะคะ ส่งผลให้ชาวราศีเมษจะได้รับลาภผลเงินทอง คุณจะมีความสำเร็จนะคะในงานที่ทำ ชีวิตก็จะมีแต่เรื่องโชคดี โดยเฉพาะนะคะในเรื่องของงานก็ถือว่าโดดเด่น ดังนั้นนะคะ ใครที่กำลังคิดอยากย้ายงานเปลี่ยนงานหรือว่ามองหาช่องทางใหม่ๆนะคะ ให้กับตัวเอง สองปีครึ่งนะคะ จากนี้ไปดวงดาวก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตา ให้คุณได้ในสิ่งที่คุณหวังไว้ ส่งผลให้คุณมีความเจริญก้าวหน้ากว่าเดิม จากนั้นนะคะในวันที่ แปด มีนาคม ดาวมฤตยูก็จะย้ายออกจากราศีเมษ ย้ายออกจากการทับลัคนาราศีเกิดของคุณแล้วนะคะ และการย้ายของดาวมฤตยูในรอบนี้จะทำให้ชาวราศีเมษจะพ้นเคราะห์นะคะ พ้นภัย ชีวิตของคุณจะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น และในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนอรินะคะ และก็ดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็จะย้ายเข้าสู่ภพวินาศในดวงชะตา ก็แปลได้ว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอกำลังจะวินาศไป แต่ถ้ามองในด้านไม่ดีนะคะ ก็ให้ระวังคนใกล้ตัวจะนำความวุ่นวายมาให้ก็ได้ พอในวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพสหัชชะ ช่วงนี้ชาวราศีเมษนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาบ่อยขึ้น จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องไปพบเจอสังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างมากขึ้น และในวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนปุตตะจะย้ายเข้าสู่ภพวินาศ ย้ายไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสนะคะ ดาวคู่มิตรใหญ่ในราศีมีน ก็ย่อมส่งผลดีนะคะ คุณจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือคุณอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่เบื้องหลังก็ได้ และดาวศุกร์นะคะ ดาวการเงินของคุณจะย้ายมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณในวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวศุกร์ดาวการเงินได้ย้ายออกจากภพวินาศก็ย่อมส่งผลดีนะคะ ในด้านการเงินการทองต่างๆ คุณจะมีเงินไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น คุณจะมีเงินทองให้ได้จับจ่ายใช้สอยมากขึ้นด้วย และในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ดาวพระเกตุก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพอริ ดังนั้นช่วงนี้คุณต้องมีเรื่องที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหา พระเกตุนะคะเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงปัญหาที่คุณเจอจะลุล่วงไปได้ด้วยดี มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนการงานก็ได้ย้ายออกจากภพการงานของคุณแล้ว ดังนั้นนะคะ ความวิตกกังวล ความหนักความเหนื่อยกับงานที่คุณทำจากนี้ต่อไปนะคะ ก็จะค่อยๆผ่อนคลายมากขึ้น การงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง คุณอาจได้งานใหม่ที่ดีและก็มั่นคงกว่าเดิม หรือบางคนคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ และดาวการงานนะคะ จะไปโคจรอยู่ในบ้านของดาวคู่มิตร ก็จะมีคนเข้ามาสนับสนุนคุณมากขึ้น ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจก็จะมีความก้าวหน้า ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้โดยง่าย มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ จะย้ายออกจากวินาศนะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ดังนั้นช่วงต้นเดือนนะคะ คุณก็อาจจะมีความติดขัดในเรื่องของการเงินบ้าง อาจมีปัญหาภาระค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก แต่พอหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมไปนะคะ ดวงการเงินจะไม่โคจรอยู่ในภพเสียแล้วนะคะ ดังนั้นหลังจากนี้ดวงการเงินของคุณก็จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง และที่สำคัญนะคะ ดาวเสาร์นะคะ ที่ย้ายมาเป็นลาภะนะคะ โยกหลังกับดาวพระราหูของคุณ คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับลาภผลครั้งใหญ่ แล้วก็จะมีโชคดี มีโอกาสที่จะหาเงินได้มากขึ้น ก็ถือว่าเป็นจังหวะของโชคลาภเงินทองนะคะ ที่จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น คุณก็มีโอกาสได้โชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงต้นเดือนนะคะ ดาวศุกร์ดาวคู่ครองของคุณนะคะ ก็ยังโคจรเป็นวินาศ โชคทางความรักก็อาจจะไม่ค่อยดีสำหรับคุณนักนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกัน หรืออาจจะเป็นจังหวะของความเหินห่างกันก็ได้ ส่วนคนโสดช่วงนี้นะคะ อาจจะเหนื่อยกับปัญหานะคะ ที่ตัวเองมีจนไม่มีเวลาไปโฟกัสในเรื่องของความรัก พอหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมไปนะคะ พอดาวศุกร์ย้ายมาทับลัคนาของคุณ คุณก็จะกลายเป็นคนมีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น แต่ดาวศุกร์นะคะ ไปโคจรร่วมกับดาวพระราหู ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของความรุ่มหลงนะคะ คนโสดอยู่อาจจะไปเจอคนที่เจ้าชู้ ช่างเอาอกเอาใจก็เป็นไปได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ